เมื่ออายุเริ่มมากขึ้นโรคภัยต่างๆก็ตามมาเหมือนเงาตามตัวโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้ที่มีน้ำหนักเกินมักจะป่วยเป็นโรคเบาหวานได้ง่ายและผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานจะต้องเผชิญกับภาวะแทรกซ้อนต่างๆอีกมากมายค่ะที่นั่งอยู่ข้างๆดิฉันตรงนี้ค่ะคุณปนัจจรีใจเสมอซึ่งท่านป่วยเป็นโรคเบาหวานแต่ก็มีอาการที่ดีขึ้นแล้วด้วยการเข้าโปรแกรมการทานอาหารของผลิตภัณฑ์ดีฟมารินเวย์ค่ะเราไปทำความรู้จักกับพี่นุชกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่นุช
สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้พี่นุชอายุเท่าไหร่ละคะ
ตอนนี้อายุ 61 ปีค่ะ
ค่ะพี่นุชทราบว่าตัวเองเป็นโรคเบาหวานเนี่ยมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ 10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีแล้วนะคะสาเหตุหลักของพี่นุชเนี่ยที่เป็นโรคเบาหวานโดยส่วนตัวแล้วคิดว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรคะ
คือดิฉันเนี่ยนะคะกินตามใจนะคะ อยากจะกินอะไรก็กิน หิวนะคะก็กินไม่หิวก็กินนะคะ น้ำหนักก็เลยขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ จากน้ำหนัก 57 กิโลนะคะ ขึ้นมา 67 กิโล
ค่ะ
ภายใน 3 เดือนอาการเบาหวานก็ตามมา
แสดงว่าเป็นโรคเบาหวานเนี่ยเพราะว่าอ้วนนั่นเองนะคะและเนี่ยคนที่เป็นโรคเบาหวานเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าระดับน้ำตาลเนี่ยจะขึ้นสูงนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนั้นเป็นไงคะพี่นุชเนี่ยระดับน้ำตาลขึ้นสูงเท่าไหร่และมีอาการอย่างไรบ้างคะ
ต อนนั้นน้ำตาลของพี่นี่ก็เกือบ200นะคะ ตอนนั้นมีอาการทรมานมากๆเลย นอนก็ไม่หลับ ลุกขึ้นฉี่ทั้งคืนนะคะ เหงื่อก็ออกมากใจสั่น ไม่มีแรงเลย
ค่ะ
ระดับน้ำตาลขึ้นขึ้นลงลง ก็ทำให้พี่นุชเนี่ยเครียดมากๆเลย
ค่ะแล้วมีอาการหนักขนาดนี้เนี่ยได้ไปหาหมอไหมคะแล้วคุณหมอเนี่ยได้แนะนำอะไรบ้างคะ
ไปนะคะ คุณหมอไปหานะคะ คุณหมอก็ให้ยามาทาน ให้มาควบคุมอาหาร แต่ดิฉันก็ทำไม่ได้ ก็มีอาการขึ้นขึ้นลงลงไม่ดีเลย นะคะ
พอเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยพี่นุชหาทางแก้แล้วทำอย่างไรคะ
ค่ะ คือก็มาเข้าโปรแกรมนะคะ ลดน้ำหนักของดิฟบรินเวย์ กินวันหนึ่งประมาณ5ซองนะคะ เพียงแค่2 เดือนแค่นั้นค่ะ ก็ลดไป10 กิโล ก็กลับมาก็น้ำหนักไม่ขึ้นเลยนะคะ แล้วก็อาหารเนี่ยอร่อยมากนะคะ มีให้เราเลือกหลากหลาย มีทั้งอาหารมื้อหลักและก็อาหารมื้อรอง ขนมขบเคี้ยวที่พี่นุชชอบเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนชอบกินอย่างพี่นุชมากๆเลยค่ะ
แล้วพอมีอาการที่ดีขึ้นน้ำหนักลดแล้วเบาหวานก็ไม่ขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
พี่นุชได้กลับไปหาคุณหมออีกไหมคะ
ไปค่ะ คุณหมอก็บอกว่าน้ำตาลปกติดี มาเข้าโปรแกรมแค่6 เดือน ระดับน้ำตาลก็คงที่นะคะ น้ำหนักก็ไม่ขึ้น ตอนนี้ก็เลิกกินยาไปแล้วนะคะ ทุกอย่างก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
มีอาการเบาหวานที่ดีขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะอยากให้พี่นุชเนี่ยนะคะช่วยแนะนำสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานหน่อยค่ะเขาควรจะดูแลตัวเองอย่างไรคะ
ค่ะ คือหลักการก็ง่ายๆนะคะ ต้องใช้หลักการ Low GI นะคะกับ Low GL Low GI เนี่ยนะคะคือทานแป้งที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะแล้ว Low GL นี่ทานน้อยๆแต่ทานบ่อยๆนะคะเสริมมื้อเวย์โปรตีนที่มีคุณภาพสูงสารอาหารครบถ้วนอย่างดิฟเฟอรินเวย์เหมาะมากๆเลยค่ะเป็นคำตอบสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะ เราเป็นโรคแล้วเนี่ยนะคะ เราจะต้องรีบดูแลตัวเองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ด้วยการทานอาหารที่เป็นพลังงานสะอาดของผลิตภัณฑ์ดีฟมารินเวย์ค่ะ และสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่นุชมากเลยนะคะที่มาบอกเล่าประสบการณ์ดีๆให้กับเราได้ทราบกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ดิฉันและคุณปณจรีใจเสมอต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ